สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ฟินอินไซต์เราอยู่ที่ชั้น สามสิบสอง นะครับ ของโรงแรมสกายวิวสุขุมวิทครับผม อยู่ที่ Mojo Bar นะครับ เป็นอีกหนึ่งสีสันของการพักผ่อน ท่ามกลางบรรยากาศ สามร้อยหกสิบ องศาครับผม วันนี้เราจะพามาสัมผัสบรรยากาศกันนะครับ
Cocktail special ครับ
Cocktail special ครับ
เนื้อวากิวสไลด์ห่อด้วยแป้งตอร์ติล่าครับ
อ่ามาแล้วครับ เนื้อวากิวสไลด์ห่อด้วยแป้งตอร์ติล่าครับผม
แซลมอนเซวิเช่ครับ
แซลมอนเซอร์วิเช่ครับผม
Beef cheek taco ครับ
beef cheek taco ครับผม
Pork rib ครับ
Pork rib ครับผมซี่โครงหมูเม็กซิกัน
โรตินี่ทาโก้พาสต้าครับ
โรตินี่ทาโก้พาสต้าครับ
สวัสดีค่ะ Welcome to Mojo นะคะ แล้วพบกันที่ Mojo Bar โรงแรม Skyview ค่ะ แล้วพบกันที่ Mojo Bar โรงแรม Skyview ค่ะ